โอเคผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมนัสเวอร์แล้วตอนนี้ก็แบบโอ้ชอบลิ้นพันตลอดเวลาเปิดคลิปเนี่ย ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม World of Warship นะครับหลังจากที่ครั้งที่เราเล่น World of Tank ไปแล้วใช่ไหมเราก็มาเล่น World of Warship มั่งนะโอเคก็นี่ครับนี่คือเรือของผมนะที่ผมจะใช้มันชื่อว่า Chester นะ แบบนี้ เป็นเรือในเขาเรียกว่า ระดับ2นะเรือลาดตระเวนนะเรือลำนี้นะเป็นเรือลาดตระเวนเพราะดูแล้วมันไม่น่าจะเอาไปก่อสงครามได้มากนะแต่ก็มีปืนอยู่หลายกระบอกนะ เห็นไหมมีปืนเยอะอยู่นะ ความสามารถในการอยู่รอดนี่20นะอำนาจการยิงนี่34นะ อันนี้อบตนะไม่ใช่ อะไรก็ไม่รู้นะปตจปตอ4นะความคล่องตัวนี่45การซ่อนพรางนี่80เลยนะ เรือลำนี้ โอ้โหแล้วดูเมืองแม่ นี่อย่างกับลอนดอนนะ ดูเมืองเลยนะผมก็นะไม่เคยเห็นเหมือนกัน ก็ อะไรต่อวะก็ ของเจ้าเรือลำนี้ผมก็จะอัปเกรดเป็นนะเรือลำนี้ นะแต่ว่า ยังวิจัยไม่ได้ต้องพูดอย่างงี้นะเพราะว่าไอ้ค่าวิจัยยังมีไม่พออันนี้มันต้องไอเรือมันต้องการ 2,400 ผมมี900นะ จังหวะนี้ผมก็ต้องนะไปเล่นก่อน นะเพื่อเก็บของ เก็บค่าประสบการณ์เก็บ XP นะ อย่างเงี้ยค่าวิจัยอะไรนั่นแหละเก็บมา ทำเรือนะโอเคก็ ไปเจอกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับผม จังหวะนี้ผมก็ รอไปนะครับ20กว่าวินะมาดูเรือของเราก่อน ก็จะมีปืนหลายๆกระบอกนะ มีนี่อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกันเนี่ย คนรู้บอกมึงพูดอะไรของมึงเนี่ย เป็นเรืออเมริกานี่เรืออเมริกา เห็นไหมก็มีเรือของเพื่อนๆเราจอดอยู่ด้านข้างนะ1 วิ 0ไป
Battle starts.
เรียบร้อย ออกตัวไปครับผมจังหวะนี้ กดชิปนะก็เล็งเหมือนเดิมเหมือนWorld of Tank ไอ้จุดๆ 4-5 จุดนี่คือไอ้นะปืนเรา ถ้ามันหันมาตรงกันก็คือยิงได้แหละไอ้2อันมันไม่มีวันมาตรงกันนะเพราะว่ามันอยู่อีกด้านหนึ่งของเรือ เรือผมก็หน้าตาประมาณนี้นะ มีเสียงหันกระบอกปืน หันทางซ้ายทางขวา เงยขึ้นเงยลงเอา มันเหมือนกัน มันตรงไหนวะ โอเคมา เพื่อนมันไปกันทางไหนเยอะๆนะโอ้ฝั่งนู้นว่ะ เรียบร้อยครับเลี้ยวเรือ เดี๋ยวเราวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่เนี่ย Sound Effect รู้สึกมันแสบแก้วหูจริงๆไง อันนี้มันให้เล่นไงเนี่ยมี A B C เนี่ย E G H J K W V แค่ A ถึง Z นี่กูยังท่องไม่เป็นเลย มาเราไปรวมกระจุกกับเพื่อนเรากันฝั่งนู้นดีกว่า นะการรวมกระจุกนี้เป็นเรื่องที่ดีแล้วเพื่อนมึงไปไหนน่ะตรงนั้น จังหวะนี้ต้อง เร่งก่อนโอ้ sound effect มึงแสบแก้วหูกูมากบอกเลย จังหวะนี้ มันเบาตรงไหนวะ กูตั้งค่าก่อนเลยจังหวะนี้ไม่ไหวละ ไม่ไหวละเพลงนี่กูเบาสุดเลยได้ไหม เฮ้ยเจอแล้วลำหนึ่งเรือใครวะยิบหาย ไม่รู้ว่าจังหวะนี้ยิงดักไปก่อน ว้าว มันกดดูกระสุนไงวะดูไม่เป็น ยิงดักไปอีกลูกหนึ่ง มันกดดูกระสุนไงอะ ดูไม่เป็นนะ เห็นคนอื่นเขาดูได้นะโอ้นี่ครับปล่อยไปแล้วจังหวะนี้อะไรเนี่ย missile ใต้น้ำโอ้ฝั่งนู้นยิงกันมัน
Torpedoes dead ahead.
อะไรของมันเท่เท่เท่ ไอ้ลำนี้ ไม่ยิงดักหน้า โดนไหมโดนหน่อยนึงดิโดนหน่อยนึงดิ ยิงดักหน่อย เฮ้ยอะไรมันร้องตืดตืดตืดอุ้ยอุ้ยโอ้โหตอร์ปิโด ร้อยรอดไปจังหวะนี้แม่งมีเรือทิ้งต่อ ก่อนไอ้ลำนี้มึงจะไปไหน ยิงดักหน้าวาดปุ้งโดนเข้าไปกลางลำ จังหวะนี้ไงเป้าหมายมีไว้พุ่งชนไหม กูจะหันเทียบข้างเรืออย่างเงี้ย ดักหน้าแม่งยิงยิงยัดยิงยัดกูยิงยัด ยังไงอะยังไงล่ะ ยังไงอะ มึงอย่าปล่อยโตมาปล่อยตอมาแล้วกูจบไหมวันยิงยัดยิงยัด ยัดกัน กูยิงตอนนี้ได้ไหม อะไรมันร้องตืดตืดเดี๋ยวก่อนเฮ้ยโดนมั้ยโดนมั้ยโอ้ยไม่โดนเว้ยเดี๋ยวก่อน มันชักจะดวงดีไปแล้วชิบหาย ว่ายิงดักหน้า พังก่อน <coughs> โอ้ยลำนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นมี หันข้างเรือก่อนเทียบข้างกัน ยิงดักหน้าไปจังหวะนี้ มันกดดูกระสุนยังไงวะอยากจะกดดูเป็นอย่างเขามั่ง โอ้ยแม่งยิงไม่โดนชิบหายไปลูกเก้ไปฝั่งนู้นสู้กันมัน ตอนนี้เราเสียเรือไป1ลำนะฝั่งมันเสียไป3ลำแล้ว ก่อน หันข้างก่อนกูหันข้างก่อนจังหวะนี้ โอ้โดนตับตอโดนตอไปน่ะเรียบร้อยไปดิโดนตอไปดิ ตัดไปเดี๋ยวเราไปฝั่ง A กันมั่งโห A ตอนนี้มันกำลังยึดอย่างมาวันนะ มันยึดจุด A ได้ละ ไม่เป็นไรครับแต่ตอนนี้แต้มยึดจุดของเรายังอยู่ที่380นะฝั่งมันเหลืออยู่200มา <coughs> เฮ้ยเราใช้กระสุนเจาะอยู่ โอเค
Our team has taken the lead.
เรือมันจะหมดแล้วเรือมันจะโดนยึดหมดแล้ว อยากรู้ว่าดูกระสุนไงวะ มันดูกระสุนไงเดี๋ยวก่อน อยากจะดูกระสุนเป็นกับเขามั่ง จังหวะนี้ยิงดักมาก่อนไหม ว้าวโอ้มย้อยลงเรือหมดจังหวะนี้ ยิงไปครับผมมา หายไปเท่าไหร่ 2,000 เลยเหรอ
Torpedoes to port.
เฮ้ยอะไรมันร้องตืดตืด ใครปล่อยตอมาวะอุ้ยเบรกเบรก เดี๋ยวก่อนยิงไอ้ลำนี้กัน มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว เฮ้ยแม่งพังก่อนที่หายโอ้ลำหน้าอะกู มามึง มายิงเข้ากลางลำ
Enemy heavily damaged.
ไอ้นี่ยังไงยังไงยังไงต่อไหม เฮ้ยแม่งแตกแล้ว ยิงซ้ำไป อีกลำนึงแม่งจอดอยู่หลังเขาไปล่อแม่งเลย โอ้ยเดินหน้าอยู่โหใบพัดแม่งไม่ยอมหมุนมันหมุนนี่หว่าแต่มันไม่ไปไปละ <coughs> ปะ มันกดดูกระสุนไงวะดูไม่เป็นเว้ย โอ้เพื่อนแม่งยิงดักแล้วอะ โอ้ไอ้ลำนู้นวิ่งไปรอดละ4 กิโลเมตร ไอเรือมันอยู่ห่างจากเราตั้ง7 กิโลนะ แล้วอะไรของมึงไอสองลำหน้าแม่งวิ่งตัดหน้ากู ไอชิบหาย โอ้ยเรือมันเร็วเว้ยไอสองลำหน้านะ
ปิดแอร์ข้างในยัง
ยังไง
Torpedoes to starboard.
ติดแอร์ข้างในยังไม่รู้ ยิงดักไปยังไงนี้ โอ้งย้อยโดนด้วยหายไป1,000ดิ เอายิงติดหินไว้อันนึงเอาไงต่อเอา จอดยิงเลยอะ ยิงไปยิงไปเรือลาดตระเวนกันนี่ว่า เรือมันใหญ่เว้ย ว่ากระบอกนึง จัดเข้าไปกลางลำจังหวะนี้โดนหน้าเรือ แตกไป เย่ World of Warship โอ้ผมได้มาแค่281โอ้โหแต่ตังค์นี่ได้มา 17,000 เลยนะ แต่ตังค์กูมีจะ2 ล้านอยู่แล้วแหมยังให้มาอีกนะ เฮ้ย กลับไปยังท่าเรือ มาเรือเราตอนนี้เรามีแต้มอยู่ 1,200 แล้ว <coughs> แต่ตอนนี้อยากจะรู้ว่า นะ การควบคุม ว่าดูมันดูปืนยังไงวะเป็นกระสุนปืน กระสุนเจาะกระสุนปืนหลัก กลุ่มอาวุธ อะไรวะ มันปุ่มอะไรเยอะแยะเนี่ยผมไม่เคยกดเลย อาวุธยิงเมาส์ซ้ายเมาส์ขวา F ล็อกเป้าหมาย ตามกระสุน เมาส์กลางเมาส์กลางคือตามกระสุน ปิดการใช้ ตอร์ปิโดอ๋อปิดการใช้ตอ อ๋อตอคือตอร์ปิโดอ๋อเข้าใจละ ไอ้นี่คืออะไรเล่นมั้งเนี่ย โอเคไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันอีกเกมหนึ่งนะจังหวะนี้ มารอ6 5 4 3 2 1วิมา ตอนนี้เราอยู่ใน กลางภูเขาน้ำแข็งนะ อันนี้คือเล่นยังไง เป็นจุดกันใช่ไหมจุดปกติมันเป็นปกติของเราอยู่แล้ว ข้างหน้าถ้าตรงไปแล้วออกไปทางขวาหน่อยก็จะเป็นจุดของเรา แต่เรือเราอยู่ซ้ายสุดเราต้องไปรวมกลุ่มรวมแก๊งแก๊งนู้นใช่ไหม ไป เดี๋ยวเราตรงกันไปเลยดีกว่าจังหวะนี้ อ๋อถ้ากดเมาส์กลางมันจะตามกระสุนใช่ไหม เราก็ยิงแล้วมันก็จะอ๋อโอเค อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวศึกษากันแป๊บนึง ถ้ากดยิงนี้ เรากดเมาส์กลางอ่ะ อ๋อไม่ได้อ๋อโอเคถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะโอเคจำไว้ <coughs> ถ้าอยากตามกระสุนต้องยิงเมาส์กลางอ่ะจัดไปชุดใหญ่ไฟใจกระพริบใจกระพริบอะไร T คืออะไร Y คืออะไร X X คืออะไร X ไม่พบเป้าหมาย ถ้าอย่างเงี้ยเรากด X อ่ะ ได้อันถ้าเป็นอย่างนี้ได้ฮะ เอาลำนู้นฝั่งนู้นหน่อยว่า แม่งอ้อมโลกว่ะ ใครมึงยิงรัวๆเลยวะ ปืนมึงเหลืออะไรไอ้ลำหน้าแม่งยิงเสียงโคตรดังเลยชิบหาย ออกมา ไม่กูยิงไม่ชุดใหญ่ใจกระพริบเลยใจกระพริบคืออะไรวะไม่รู้จักนี่ ไม่ยิงตักหน้าไป โอ้ แม่งยิงใส่กูปะน่ะไอ้ลำนั้นมันจะยิงใส่กูนะ แม่งยิงตักหน้ากูเรียบร้อยโดนไปดิ กูโดนชิบหายเอาแล้วยิงกูยิงไปไหนเนี่ยกลับมากลับตัว มัน มึงไปไหนดีโอ้โหเรือไฟไหม้อีกชิบหาย ก่อนซ่อมก่อน4 3 2 1โอ้โหรออีก1 นาที โอ้แล้วกูหันข้างลำให้มันไอชิบหายเอ้ย <coughs> ก่อน โอ้ยเอา จะหันกลับมาทำไมล่ะมันก็ยิงโดนกูละสิ โอ้ยโอ้ยโดนยิงวันแรกโอ้โอ้พ่อมึงสิ ไอชิบหาย โดนไป วิ่ง วิ่ง โอ้โหเกมนี้ไวเหลือเกิน ตายตายอย่างนี้กูตายเอาตาย โอ้โอ้โอ้ โอ้มันตามกันมา3ลำเลยหายแล้วเราไม่ยิงสู้เหรอวะ เราต้องยิงสู้ไปด้วยเว้ย ให้มันรู้ว่าเราคนจริง มามึงเอาไงเราเอาไงเราเอาไปกลางลำเนี่ย โอ้ยไฟไหม้เรือพังแน่เลยตรงนี้ ผมไม่ทันอ่ะไฟไหม้เรือพังเรียบร้อยโอ้ ไฟเมื่อไหร่มันจะเลิกไหม้เรียบร้อยไปดิ นี่พังเพราะไฟไหม้นะไม่ได้พังเพราะโดนยิงนะ โอ้โห ตายตายตายคนแรกเลยกู อ๋อไม่ใช่คนแรกคนที่สองอะไรนี่เนี่ยเรือลำเบลเลอร์เบอร์เตอร์ มันไม่ออกไปสู้เขา มึงจอดเฉยทำไม แล้วมึงถอยหลังด้วยอ๋อมึงไม่ถอยหลังมึงเดินหน้าน่ะแหละแต่ว่ามึงเดินหน้าออกทะเลไป โอ้โหตายตายอย่างนี้ตาย ไอ้นี่ทำอะไรเนี่ย คล้ายๆเรือเพียง ซิคุมา ไม่ยังไง ตายไหมล่ะตายไหมล่ะเลือดเหลือ 2,000 แล้วนะเรียบร้อยบึ้มไปดิโอ้โหตายตายตายฝั่งกู ตายหมดเลยไอ้นี่หนีไปไหนเนี่ยเรือออกจากโหดเลือดเยอะ ดูคนอื่นนี่เขาแม่งจะคว่ำตายห่ากันหมดแล้วโอ้โหแม่งยิงดักโอ้ไม่โดนครับลงน้ำไป ยิงสวนดิพี่ พี่ยิงสวนมาโดนทีเดียวตายนั่นไงนั่นไงโอ้โหแม่งรัวลูกไปเลยเว้ย โอ้ ต้องยิงแบบนี้ โอ้นี่ไงไม่ใช่ยิงไปพร้อมกันหมดเลยโอเค ไอ้นี่มันยิงเป็นเทคนิคว่ะ โอ้โหแล้วปืนมึงออกจะรัว สู้หน่อยสู้เขา โอ้ยฝั่งเรายังเหลือเยอะกว่าแล้วนี่เรือห่าอะไรคนเนี้ย สภาพมันไม่น่าวิ่งได้ น่าจะไปทำแพ ไอ้ลำที่มันหนีออกไปมันไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย อยู่นี่เลยเพิ่งจะวนกลับมาเนี่ยไม่รู้พี่แกกลัวเลือดก็หายไปนิดเดียว พยายาม save ตัวปิดฉากรอบหลังแล้วเหรอ เฮ้ยไอ้ไปนู่นไปนู่นฮะ4 เมตรแล้ว14 กิโลเมตรไปยิงไปรัวๆเลย ยิงก็โหด มาจัดไปรัวๆดักหน้าไม่โดนด้วยครับ ไประยะ2 กิโล <coughs> ยิงไปรัวๆเลยจังหวะนี้ ดักหน้า เลือดหมดบานนะมึงเลือดหมดบานนะมึงอะ เรียบร้อย พี่แกจะรอดไหมลำนี้ โอ้ยโอ้ยโดนไปกลางลำลำที่สองโอ้โหมันยิงไป กระสุนหมดกู ตัวละหลบหลังเขา โอ้แม่งยิงพร้อมกันหมดเลยชิบหาย โหดไป โอ้ยโดนยิงดักหน้าพี่แกรอดไหมเนี่ย ไอ้คนอื่นช่วยพี่แกหน่อยพี่แกจะตายห่าแล้วเลือดเหลือ1,000 เดียว อ๋อเรียบร้อยครับกำลังเสริมมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหแม่งยิงพร้อมกันหมดเลยพี่แก แกหัวร้อนแล้วจังหวะนี้ นี่ ยิงพร้อมกันหมดไม่โดนเลยสักลูกโดนหน่อยนึง ว้าวโอ้ ยังไง ทำไมคนอื่นเขาถึกกันยังวะทำไมกูเล่นกากไอ้ลำนู้นอะไรน่ะ เอ้ย ตายห่าแล้วไหมน่ะ ไอพี่มึงเลือดเหลือ1,000 เดียว เรียบร้อยไปดิ ไอสี่ เอ้ยเอ้ยช่วยเขาหน่อยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่มันไอใจบราซิลนี่ว่ะไอ้ไม่ใช่นี่ ไอ้นี่ใครก็ไม่รู้ยิงดิยิงยิงยิงปืนเสียแล้วพี่ ยิงมันจะตายแล้วเรียบร้อยครับยิงไป2 ลูก ไอ้นี่คาวาชินี่หว่า คาวาชิ โอ้ย แม่งยิงไหนที่หายปืนหานี่ มึงยิงสองหน้าเลยเนี่ยโอ้โหมึงจะเก่งกันแบบโอ้ยแล้วมึงโดนอะไรวะน่ะ เลือดหายไปหน่วยนึงยิงกลับจะยิงกลับ เฮ้ยมันจะตายห่าแล้วรถตรงที่เลือดตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่กลัวอะไรพี่ สวนแม่งเลยเรือลำเดียวเมื่อวานน่ะ โหแล้วปืนมีแต่ปืนกากๆด้านนี้ โอ้โห เอาปืนอะไรยิงวะน่ะมึงเอาปืนลำอันเล็กๆข้างเรือยิงเนี่ยลึกปืนใหญ่มันเลือกวอเตอร์มันไม่ใช้เนี่ย โอ้พี่เอ๋ยพี่ มันมีปืนใหญ่ไหมไม่ใช้ โอ้ตายแล้วตายตายอย่างนี้ตาย มันใช้ปืนใหญ่โจรสลัดข้างเรือยิงนะ ปืนข้างบนมันมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ใช้นี่ โอ้ยโอ้ยเรียบร้อยไปดิแหกเอาไปคนละครึ่งไป เรียบร้อย ชัยชนะมา โอ้โห ดูสิ่งตอบแทน แค่นี้พอไปทำอะไรวะเนี่ยโอ้โห ซื้ออาหารให้หมากิน ปะกลับไปที่ท่าเรือ โอ้ย สภาพแม่ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องจบกันเพียงเท่านี้ละมาเล่นกันเล่นๆแล้วลำนู้นมาจากไหนเนี่ยไอ้สองลำนั่น นะ โอ้ลำนี้ละ ก็นะก็จบกันเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้channel ของผมด้วยนะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม